สวัสดีค่ะ มีสวนข้างบ้านค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาปราบแมลงหนอนศัตรูพืชนะคะ ที่มาเจาะพืชผักของเรานะคะ นี่เป็นต้นกะเพรานะคะของเรานะคะ โดนแมลงเจาะกินยอดอ่อนแบบเหี่ยวเลยอะค่ะ แล้วก็ทิ้งหลักฐานไว้ด้วยนั่นก็คือขี้แต่หาตัวไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหน เนี่ยค่ะกะเพราของเรานะคะ ดูยอดเลยค่ะเฉาหมดเลยเนี่ยค่ะโดนเจาะเฉาหมดเลยแล้วทิ้งหลักฐานด้วยนะคะ เนี่ย เนี่ย ดูดีมีอึด้วย แต่หาตัวไม่เจอนะคะ เป็นหลายช่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ดูนะคะ เราจะมาทำน้ำยาปราบกันนะคะ ส่วนผสมมีอะไรไม่มาก หมักแค่เพียงข้ามคืนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองหมดเลยค่ะ ยอดเหลือง ตัวนี้นะคะ ดูสิคะ นอกจากกระเพรายังมีต้นอื่นนะคะ ที่โดนแบบนี้นะคะ ดอกไม้ของเราแล้วก็ผักนะคะ โดนกินหมดเลย ต้นนี้เป็นมะเขือนะคะ ดูออกไหมคะเป็นมะเขือ <laughs> ต้นนี้จะเกิดที่ข้างรถเรานะคะ แล้วเขาเกิดขึ้นเอง แล้วก็ใบห้องจะสวยด้วย แล้วก็โดนเพลี้ยกินนะคะ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ เพลี้ยกินหมดเลย เฉาหมดเลย ใกล้ตายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัวน้ำยา เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัวน้ำยาปราบเพลี้ยด้วยนะคะ ชมกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มีสวนข้างบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักปราบแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะคะ ที่กินพวกพืชผักดอกไม้ของเรานะคะ คราวที่แล้วเราทำน้ำยาฉีดไล่เนาะ ตัวที่เป็นยาสูบนะคะ ซึ่งยาสูบก็ไล่ได้แค่บางแมลงนะคะ ส่วนหนอนก็ไม่ได้ไปนะคะ แต่สูตรนี้รับรองค่ะว่าไปแน่นอนค่ะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้เราใช้ครึ่งแก้วนะคะ ตัวนี้จะทำให้พวกสัตว์แมลงแสบผิวแสบตัวนะคะ อันนี้เป็นกากน้ำตาลค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ เราจะทำให้น้ำหมักของเราทำงานเร็วขึ้น อันนี้ EM ค่ะ มีจุลินทรีย์เนาะ เพิ่มจุลินทรีย์นะคะ ครึ่งแก้ว อันนี้เหล้าขาวค่ะ เราใช้1แก้วนะคะ เหล้าขาวจะเป็น 40 ดีกรีก็ได้ 35 ดีกรีก็ได้นะคะ ใช้ปริมาณ1แก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็มาเอากากน้ำตาลใส่นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ EM นะคะ จะได้ล้างแก้วไปในตัว นี่นะคะ EM ใส่ลงไป แล้วก็น้ำส้มสายชูครึ่งแก้วนะคะ เดี๋ยวเทใส่แก้วนี่แหละค่ะจะได้ล้างไปด้วยเลย สูตรนี้นะคะ แรงค่ะ กลิ่นน้ำส้มสายชูก็เล่นแสบจมูกนะคะ เพราะว่าเยอะมาก แล้วมารวมกับเหล้าขาวอีกค่ะ โห ไม่อยากพูดถึงเลยว่าแมลงจะเพลี้ยจะทนได้ยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าตื่นมาไปดูดอกไม้นะคะ โดนแทะเต็มเลย มีแต่แมลงตัวเล็กๆดำๆมาค่ะ ตัวนี้เราฉีดตัวยาสูบเอาไม่อยู่นะคะ ต้องใช้สูตรนี้ค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็เหลือเหล้าขาวอีก1แก้วนะคะ เดี๋ยวขอเทแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเติมอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเติมอีกนิดนึงเนาะ แต่ว่านี้เราใส่นี่ก่อน จะได้ล้างแก้วไปในตัวนะคะ คนกากน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดเนาะ ใช้เวลาหมัก 24 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอาไว้ในที่ร่มนะคะ เห็นไหมเอ่ย สูงไปไหม ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวขอเพิ่มกล้องนิดนึง โอเค แล้วก็เทไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมาก ส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่าง ก็สามารถปราบศัตรูพืชได้แล้ว โดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาเนาะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นน้ำหมักปราบศัตรูพืชนะคะ ที่เราหมักได้เวลา 24 ชั่วโมงนะคะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ฟ็อกซี่เนาะ ในการที่จะไปฉีดนะคะ เราเจอศัตรูพืชเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดกันนะคะ อ๋อลืมบอกปริมาณนะคะ ปริมาณ 10 ซีซีต่อน้ำ 5-10 ลิตรนะคะ 10 ซีซีถ้าเกิดใครไม่มีตัววัดก็ใช้ช้อนก็ได้ค่ะ 10 ซีซีก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 5 ซีซี 2 ช้อนโต๊ะก็ 10 ซีซีนะคะ ก็ใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5-10 ลิตรค่ะ เราไปฉีดกันเลยค่ะ นี่เป็นกระเพรานะคะของเราที่โดนแมลงจัดการนะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่นะคะ ฉีดเลยเยอะๆเลยค่ะ บางทีเข้ามากลางคืนแล้วเราไม่เห็นนะคะ แล้วพอกลางวันก็ทิ้งหลักฐานไว้เพียบเลยนะคะ ทั้งขี้ทั้งยอดที่มันเหี่ยวนะคะนี่ตัวนี้นะคะดูเลยค่ะ เพียบเลยนะคะ แล้วก็ฉีดนะคะ